ณัฐวุฒิเดินผ่านชายขอทานสูงวัยคนหนึ่ง เขาถือชามโลหะใบเก่า มีรอยร้าวจนเกือบแตก ณัฐวุฒิกำลังจะหยิบเหรียญใส่ลงไป เด็กข้างๆพูดขึ้นเบาๆ คุณลุง ชามมันรั่ว เงินจะหล่นหมดนะครับ ชายแก่เพียงยิ้มเศร้า ไม่เป็นไรลูก ชามร้าวก็ยังพอใช้ได้อยู่ ณัฐวุฒิเงียบไป มองชามใบนั้นแล้วเดินจากไป แต่วันรุ่งขึ้น เขากลับมา พร้อมชามสเตนเลสใบใหม่วาววับ ลุงครับ ผมซื้อมาฝาก ลุงใช้ใบนี้เถิดนะ ชายแก่ตกใจ ของใหม่แบบนี้ ลุงรับไม่ได้นะลูก แพงไป ไม่เป็นไรครับ ผมตั้งใจให้ ณัฐวุฒิวางชามไว้เบาๆ ก่อนจะเดินจากไป ไม่กี่วันต่อมา ณัฐวุฒิเดินผ่านจุดเดิม แต่ไม่เห็นชายคนนั้นอีก ชายคนหนึ่งที่เคยนั่งข้างๆ บอกเขาเบาๆ ลุงเขาเสียแล้วครับ แต่ก่อนตาย ลุงฝากบอกว่า ดีใจที่สุดในชีวิตที่มีคนมองเห็นค่าเขา ไม่ใช่เพราะชามใหม่ แต่เพราะรู้สึกว่าเขายังมีค่าในสายตาใครสักคน ณัฐวุฒินิ่ง น้ำตาคลอ บางครั้งสิ่งที่เรามอบให้ใคร ไม่ได้สำคัญที่ราคา แต่อยู่ที่ว่าเราเห็นเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งหรือเปล่า